โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง สถานที่ซึ่งเปี่ยมด้วยความฝัน ความหวัง และรอยยิ้ม โรงเรียนของเราก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2482 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลสวนเมี่ยง อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 163 คน คำขวัญโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ ครูสอนดี นักเรียนมีคุณภาพ ชุมชนรับทราบและมีส่วนร่วม สีประจำโรงเรียน สีแดงขาว อัตลักษณ์โรงเรียน รู้อดออม เอกลักษณ์โรงเรียน เรียนดีกีฬาเด่น เน้นคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่เต็มไปด้วยมิตรภาพ โอกาส และความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาทางด้านวิชาการและคุณธรรมจริยธรรม เพื่อเตรียมเยาวชนให้พร้อมก้าวสู่อนาคตอันสดใส จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ จากห้องเรียนไม่กี่ห้อง วันนี้เราเติบโตเป็นโรงเรียนที่เต็มไปด้วยศักยภาพ และยังคงยึดมั่นในพันธกิจให้การศึกษาที่ดีที่สุดสำหรับลูกหลานของเรา ก่อนเริ่มต้นวันใหม่ หลายคนจะแวะมาที่ศาลพระภูมิและพระประจำโรงเรียน เพื่อขอพรให้การเรียนและชีวิตเป็นไปอย่างราบรื่น อาคารเรียนของเราถูกออกแบบให้โปร่ง โล่ง และสว่าง เพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ ห้องเรียนเพียบพร้อมด้วยสื่อการเรียนรู้และเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อให้ทุกบทเรียนสนุก เข้าใจง่าย และกระตุ้นให้เกิดการคิดอย่างสร้างสรรค์ มีผู้สอนที่มีศักยภาพ เต็มเปี่ยมด้วยความรู้ ความสามารถ และความรัก ความเมตตาต่อศิษย์ ห้องสมุด แหล่งรวมความรู้ที่ไม่รู้จบ ห้องสมุดของเราเปิดกว้างสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะค้นคว้าข้อมูล ทำการบ้าน หรือหาหนังสือดีๆ อ่านเพลินๆ ให้ทุกคนได้เติมเต็มความรู้ และสร้างแรงบันดาลใจได้ตลอดเวลา และในยุคดิจิทัล ห้องคอมพิวเตอร์ของเราคือสะพานสู่โลกกว้าง นักเรียนได้เรียนรู้การใช้เทคโนโลยี เพื่อเตรียมพร้อมก้าวเข้าสู่อนาคตที่เต็มไปด้วยโอกาส โรงอาหารไม่เพียงเป็นที่รับประทานอาหาร แต่เป็นที่แบ่งปันรอยยิ้มและมิตรภาพ อาหารทุกจานอร่อย สะอาด และถูกสุขลักษณะ เพราะเราตระหนักเสมอว่าร่างกายที่แข็งแรงคือต้นทุนของการเรียนรู้ที่ดี ห้องประชุม พื้นที่รวมพลังทั้งกิจกรรมทางวิชาการ งานแสดง หรือการประชุมสำคัญ เป็นเวทีแสดงศักยภาพของนักเรียน ทุกเสียงและความคิดได้ถ่ายทอดที่นี่ และพื้นที่นอกห้องเรียนก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน สนามเด็กเล่นของเราเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เพราะเรารู้ว่าการเล่นอย่างมีความสุขคืออีกหนึ่งบทเรียนสำคัญของชีวิต รวมถึงสนามกีฬาที่ไม่ได้เป็นเพียงลานกว้างสำหรับการออกกำลังกาย แต่เป็นเวทีที่สอนให้นักเรียนทุกคนรู้จักความพยายาม ความอดทน ความสามัคคี และการมีน้ำใจนักกีฬา โรงเรียนของเราคือพื้นที่แห่งการเรียนรู้และความอบอุ่น ที่นี่นักเรียนทุกคนจะได้เติบโตทั้งความรู้และคุณธรรม และเก็บเกี่ยวความทรงจำดีๆ ที่จะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป